ครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดไส้กะหรี่ปั๊บนะครับ ไส้กะหรี่ปั๊บ อันนี้เราก็จะมีส่วนประกอบก็จะเป็นเครื่อง ไก่นี่ 5 โล มันฝรั่ง 2 โล หอมใหญ่โลครึ่ง แครอท 2 โล ถั่วลันเตา มัน 800 กรัม แล้วก็กระเทียมนิดหน่อยนะครับ กระเทียมไม่ต้องใส่เยอะ คนไม่ชอบกระเทียม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัด นี่ ผัดข้างหลังบ้านแต่ไฟมันแรง ข้างหน้าไฟมันไม่แรง นี่น้ำตาลเนาะ มีน้ำตาลด้วย น้ำตาลถ้วยหนึ่ง นี่อะไรอะ กะหล่ำ ยี่หร่า ยี่หร่า อันนี้ผงกะหรี่ หอมผงกะหรี่ หอมผงกะหรี่ ขมิ้น นี่มีเม็ดผักชีป่ะ เม็ดผักชีอยู่นี่ไม่มีนี่ ฮะ มันต้องใส่หน่อยนึงอ่ะ นี่อ่ะ นี่เราก็จะตวงไปเลยเนาะ นี่ ไก่ 5 โล โอเค มาดูกันชัดๆ เดี๋ยวจะพาไปผัดหลังบ้าน ผัดทีละเยอะๆ เลย ลุงจอนขายหน้าร้าน ขายหน้าร้านนี่ ผัดเสร็จแล้วก็จะเอาแป้งโรตีเนี่ยมาห่อ ห่อ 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 แล้วก็มาอบขายเนี่ย เดี๋ยวใครไม่มีหน้าร้านเนี่ย จะให้ดู อันนี้นะ ทำเป็นแบบนี้ กิโลละ 60 บาท ขายแบบถูกๆ ขายหน้าร้าน จอนก็จะมาตวงให้ดู องค์ประกอบนะ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้แล้ว อ่ะ นี่แล้วกัน เห็นหมดแล้วยัง ไม่ลืมใบกระวาน นี่มีใบกระวานอยู่สี่ห้าใบ เวลาเราผัดเสร็จเราเอาออกเลยนะครับ เราอย่าไปห่อให้กับลูกค้านะ อันเนี้ย มีกระเทียมเราผัดลงก่อนนิดนึง ใช้น้ำมัน ไก่สับอย่างดีเลย แล้วเราก็จะมีผักชี ผักชีสับใส่ด้วย มันนี่แนะนำให้เป็นมันต้มสุกนะ ไม่แนะนำให้เป็นมันดิบ มันดิบอ่ะ มันจะไปอยู่ได้นะ สมมติว่าเราทำอ่ะ เกิดวันนี้เราขายไม่หมด พรุ่งนี้ก็ไปแล้ว แต่เราไม่ได้ขาย 2 วันหรอก แต่ว่าหมายถึงอ่ะ เผื่อเราไปเก็บไว้อ่ะ มันจะเป็นยาง เราต้มสุกดีกว่า มันสุก ผงกะหรี่ก็จะเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นว่าไส้ตัวนี้ มันเป็นไส้กะหรี่ปั๊บนะครับ เราจะเอาแป้งตัวไหนก็ได้ แป้งกะหรี่ปั๊บที่แบบไทยๆอ่ะ ที่กรอบๆแข็งๆก็ได้ หรือว่าอันนี้มันเป็นแป้งพาย ผมทำออกจะเป็นสไตล์ฝรั่ง มันก็เลยจะประมาณนี้ ผงกะหรี่ใส่เยอะหน่อย ไม่เฝื่อนนะครับ เพราะว่าผมทำเยอะ ผงกะหรี่ 4 ช้อน ผงกะหรี่ 4 ช้อน อันนี้ขมิ้น ขมิ้นเนาะ ขมิ้น 1 ช้อน ผงกะหรี่ 4 ช้อนไปแล้วนะ ช้อน นี่ ต่อนี่เม็ดผักชี เม็ดผักชีใส่สัก 2 ช้อน ผักชีปั่น 2 ช้อน นี่ขมิ้น ใส่นิดนึง ยี่หร่า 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 ใส่ยี่หร่าไปด้วย จำได้ไหมครับ ยี่หร่า โอเค ยี่หร่า ผักชี ยี่หร่า ผสมรวมกันแล้ว จริงๆแล้วมันเนี่ย ที่เขาเรียกกะหล่ำเนี่ย ที่เขาเรียกกะหล่ำมาซาลาเนี่ย ตัวนี้แหละ ก็เป็นส่วนผสมมาจากนี่แหละ กะหล่ำมาซาลา โอเค เราได้ส่วนประกอบแล้ว ครบแล้ว อ้าว ลืมน้ำตาล 1 ถ้วย ชี อ้าว น้ำมันพืชอีกอ่ะ แถมให้น้ำมันพืชอีกถ้วยหนึ่ง น้ำมันพืชครับ สูตรนี้สูตรโรงแรม 5 ดาวเลยนะครับ ไม่ค่อยมีคนเอามาบอกนะครับ โรงแรม 5 ดาวก็ทำกัน สูตรนี้ สูตรดีสูตรแพง เอ้า จำได้ไหม นี่ผักชี อันนี้ผักชี เดี๋ยวเราสับ ผักชีเดี๋ยวเราสับ เอา สับไปก็ได้ สับ ประมาณนี้เนาะ มันจะเป็นทั้งจะว่าไทยก็ไม่ไทยนะ อินเดียก็ไม่อินเดียแต่คนไทย ทานกันทั้งประเทศเลย ต่างชาติก็ทำกันไปทำออก เป็นอะไรนะเป็น snack เป็นทานคู่กับกาแฟของกินเล่นกลางวัน ทำขายหน้าร้าน ครับตามส่งออนไลน์ครับ ไม่รู้สูตรไหนอะแต่เชฟว่าสูตรนี้ดีดีที่สุดละ ว่าเชฟขายอาหารมา40-50 ปีก็ ยังใช้สูตรนี้อยู่ โอเค ได้ครบแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปผัดหลังบ้านนะครับ เพราะว่า ไฟหน้าบ้านไม่แรง ไฟหน้าบ้านมันเป็นเตา สำหรับฝรั่งนี่ โอเคครบแล้ว ไปเลยเริ่มผัดกันเลย เฮ้ย ไปหน้าบ้าน ไปหลังบ้าน มีใครเคยทำไหม อ่ะ เราก็ย้ายมาถึง หลังครัวแล้ว ตามมาหลังครัวแล้ว โอเค จะเริ่มทำการผัดแล้ว นี่เครื่องยังเหมือนเดิมไม่เคลื่อนไป ถึงนะครับส่วนสีถึงแครอทหอมใหญ่ กระเทียมนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะ มันฝรั่ง ถั่วลันเตาผักชี โอเค
วางอยู่
นะ
ทำไมไม่ถือถ่ายเอา
แป๊บเดียว
มาถือนี่เดี๋ยวถ่ายเองนะ ทำงานเกะกะมัน
อย่ามาพูดสิอัดอยู่เสียง เมื่อกี้ก็ไปทำเค้กกล้วยดิ เอากระทะพอร้อนนิดหน่อย ต้องร้อนมาก
ทำไมเหรอ ไปเล็กเล็กกว่านั้น
อ้าวกระทะร้อนละ ใส่ น้ำมันลงไป เราก็ไม่ต้องให้มันอันนั้นมากนะครับ ไม่ต้องร้อนมากเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้มันไหม้เราเอาแค่หอม แค่หอมนี่ แครอทหอมใหญ่นี่ใส่เลย ใส่ไปเลย แล้วก็เร่งไฟขึ้นอีกนิดนึงได้ ใส่ทุกอย่าง เมนูนี้ ทำขายหน้าบ้านได้นะครับ ใคร มีไอเดียดีๆก็เอาไปทำขายออนไลน์ เชฟไม่หวงสูตรนะครับ อย่างที่บอกไม่ได้สนใจให้คนดูรีวิวแต่ให้คน สนใจดูและเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริง หอมใหญ่ให้สุกก่อน หอมใหญ่แครอทให้สุก ไส้กะหรี่ปั๊บนะครับเป็นไส้กะหรี่ปั๊บ ฉบับลุงจรนะครับ เป็นสไตล์ยุโรป ผมว่าน่าจะเป็นของยุโรปนะไม่น่าใช่ของไทยอ่ะ เพราะว่า ของไทยจะเป็นไส้หวานๆ เป็นถั่วเป็นอะไร นี่เป็นผัก ถ้าใครจะทำแบบว่า vegetarian ก็คือไม่ต้องใส่ไก่เลยนะครับสูตรนี้ใช้ได้เลย เป็นสูตร vegetarian ได้อย่างลูกค้ามา บอกว่าไม่เอาเนื้อสัตว์ก็อย่างเงี้ยเราก็เน้นมันฝรั่งไป เน้นมันฝรั่งไปเข้าไปเยอะๆ นี่ใบกระวาน แล้วไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่แค่พอได้กิน ใบเล็กๆ เอาให้สุกนะครับไม่สุกแล้วมันจะ เผ็ดมันจะไม่หวาน แครอทต้องสุก แครอทต้องสุก อู้ ร้อนนะเนี่ยอยู่ในครัว จะเปิดวูดก็กลัวเสียงดัง <laughs> เสียงมันจะเข้าในนี้ วูดแล้วต้องทนร้อนเอา ร้อนมากๆ ลาลาบอกหัวเราะอื้อเลย นะ นี่ทำปลาอยู่ไม่ร้อนหรอสำหรับ ร้อน เออ เนี่ยปัดเสร็จเฮียก็จะหนีแล้ว จะนอนตัดต่อคลิปแล้ว อ้าว มีใครสนใจเอาไปทำขายก็ ก๊อปไปเลยลุงจอนได้บอกเห็นไหม แล้วก็ชิมดูนะครับว่าสุกไม่สุก แล้วปล่อยไว้สักพักน่าจะประมาณอีก รอให้มันหวานอ่ะหอมใหญ่หวาน หอมใหญ่หวานแครอทหวานจาก ไอ้รสชาติที่มันเผ็ดเผ็ดเฟื่อนๆอ่ะ ทำให้มันหวานได้อ่ะ เอาที่แค่นั้นแหละว่าผัดนานขนาดไหนไม่ต้องบอกกันเพราะว่า มันต้องใช้ประสบการณ์ จากเผ็ดเฟื่อนกลายเป็นหวานหอมโอเคแค่นี้เทคนิค บอกไว้แค่นี้เนาะ บางทีก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะสุกกี่โมงกี่ยาม แต่รู้ว่าคือต้องเป็นรสชาติแบบนี้เนาะโอเค จะบอกไว้นะ เมื่อกี้แอบไปกินน้ำมาพอดีครับ โดยถัวเฉลี่ยใช้ประมาณที่ผัดแครอทอยู่นี่ก็ประมาณ10 นาทีได้เนาะประมาณ10 นาทีได้ นี่หอมแล้ว หอมแล้วทีนี้พอหอมแล้วเราก็จะใส่อันนี้เนาะที่เราผสมไปแล้วเมื่อกี้ส่วนตัดส่วนเมื่อกี้ ขมิ้น ผงขมิ้นนิดหน่อยยี่หร่าเม็ดผักชี เม็ดผักชียี่หร่าผงกะหรี่นะครับ นี่ ให้มัน โดนความร้อนนิดนึง ถ้าไปใส่ไปเลยมันก็เฟื่อนเหมือนกันอีก เอาให้โดนความร้อนนิดนึงผมเนี่ยอันนี้จะกลิ่นหอมมากเลยเนี่ย หอมเลย เม็ดผักชีเราก็ไปตำเอาก็ได้นะครับตำเอาบด เชฟก็บดเอาแหละทุกวันนี้ตำไม่ไหวมันไม่ละเอียด มันแห้งไปเราก็ เติมน้ำมันไปนิดนึงเนาะ เติมน้ำมันไปนิดนึง อย่างนี้ หอม หอมแล้วมันต้องผัดนานอันนี้ผัดประมาณ ไม่เกิน2 นาที ไก่แล้วมีใช้ปะใส่หมดเลยปะ
มี
อ่ะไก่ เอาเหลือไปใช้ไหมไก่
รีอยู่
ไปกันไปนะ
เอาเลยนะ เอาไก่นี่5 โล มีถูกหวยอ่ะ ฮะ มีถูกหวยอ่ะ มีถูกหวยอ่ะ ถูกหวยอ่ะ มันเป็นยังไงวะหวยเรียงไม่เท่ากัน
มันถูกไว้หมดเลย มันสลับไปสลับมา
การทำแบบนี้ เออแบบนี้อาทิตย์ละ สองครั้งแค่นั้นแหละ บางทีอาทิตย์หนึงก็ สามครั้งสี่ครั้งอยู่ แล้วแต่คนสั่ง ไม่สั่งก็ขายหน้าร้านเลยบางทีเขาก็สั่ง ไม่ได้ส่งออนไลน์ครับ ขี้เกียจเสียค่าคอม 35%มันไม่คุ้มอ่ะ 35%อ่ะหมดเลย ไม่รู้จะได้อะไร ขายอันละ60 บาท ค่าส่งร้อยละ30 35ตายตาย ขายหน้าร้านนี่แหละ ขายได้ก็ได้ ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขายไม่ได้ก็แจกครับแจก แจกทั้งอาหารแจกทั้งสูตร
โฆษณาก่อน
แจกทั้งอาหารแจกทั้งสูตร
834 834 384ดูดิเกือบได้แบบ
สั่นปั๊บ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 เลย
842อ๋อเสียดาย
โอ้ย มันทำไมไม่ห้ามันอยู่ตรงนี้
เฮียเขาไม่ถูกอยู่ดีข้างบน
มีข่าวร้ายมาบอกครับวันนี้ บอถือหวย ไม่เป็นไร อาชีพเราเหงื่อไม่ออกจักแร้บ่ได้ตังค์ ใช่ไหมเพราะว่าลอตเตอรี่ก็คือการเสี่ยงนะครับ เสี่ยงแบบ ไม่มี เสี่ยงแบบไม่มีความหวังครับคำว่าลอตเตอรี่ เป็นโชคลาภลอย ที่ไม่มีการคาดหวังครับ อาชีพมั่นคงคือนี่แหละครับทำอาหารขายเนี่ย ทำไปได้กินด้วย ได้แจกคนด้วย ขายไม่ได้ เราก็แจก เขากินไปเขาก็มาขอเราใหม่ เราไม่ บอกว่า ยังไม่ได้ขายเขาก็ซื้อเห็นไหมมันก็เป็น ผลพวงจากที่เราแจกไปแล้วของอร่อยด้วยแจกไปอะใช่ไหม ใช่ไหมต่อราม เออ เขากินฟรีก็จริงอ่ะแต่มันอร่อยเขาก็กลับติดใจมาซื้อเราอยู่ดีแหละ ไม่ไปคิดมาก เขาเรียกอะไรนะ Give and tip Give and tip โอ้ นานนะนี่ เร่งไฟแล้ว อ้าว ทีนี้เราก็จะเริ่มปรุงเกลือนะครับ ไม่ได้ปรุงอะไรมากนะครับไม่ได้ปรุงอะไรมาก เกลือ นี่5 โลเกลือแล้วใส่ไปแล้ว1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน อันนี้ไม่บอก ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เพิ่มความเผ็ดของพริกไทยไปนิดนึงนะครับ พริกไทย เพิ่มความเผ็ดไปนิดนึง อุ้ย ไม่ใส่มากหรอกใส่ช้อนเดียวพอ เพราะบางที เด็กๆก็ชอบทานเดี๋ยวมันจะเผ็ดทั้งของกะหรี่เผ็ดทั้งพริกไทยไม่ไหว เราเริ่มใส่ทุกอย่างแล้วทีนี้ เม็ดถั่วลันเตานะครับ เม็ดถั่วลันเตา มันฝรั่ง สูตรนี้ ใช้ได้จริงนะครับ ไม่หลอกไม่ลวงกัน น้ำตาลใส่ไปเลย มันจะมีไม่หวานหรอกครับเนี่ยใส่ไปเนี่ยไม่หวานหรอกใส่ไปประมาณเนี้ยช่วยตัวนึงไม่หวานไม่หวาน เพราะว่ามันจะไปตัดความเฟื่อนของ เครื่องเทศของเขาอินเดียเนาะมันจะ เฟื่อนอยู่ มันจะเผ็ดจะเฟื่อนอยู่ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลช่วย มันต้องใส่ช่วยไม่ได้ สูตรเข้ามานะผัดต่อ ครับ นี่คือเรียกว่า ไส้มันนะครับหรือว่า stuffing นะครับ แล้วแต่ไอเดียใครจะเอาไปทำอะไรอ่ะแต่ว่าสูตรนี้คือมันเป็นอะไรอ่ะเป็น base แล้ว เป็น base ภาษาไทยว่าอย่างไร ใส่ไม่ได้เอาไปปรุงอะไรก็ได้ครับ เอาไปแบบว่าออกไอเดียเป็นทำเป็นมันม้วนเป็นโรๆก็ได้
ได้เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่น้อยจะสอนทำหมกเบี้ยผักต่อนะคะ
นะ เหงื่อแตกแล้วเนี่ย อัดปะเบี้ยเหรอ โอเค เดี๋ยวอัดคลิปให้หน่อย หมดมุกละ no content ละ
งั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ทำให้
เดี๋ยวเฮียจะไปปั่นกล้วยให้เขาดีกว่าเฮียจะไปทำคลิปปั่นกล้วย
เออเขาปั่นแล้ว
ฮะ มองทางไหนอ่ะ นี่ ลุงจอนสอนทำให้แล้วนะครับ ใครไม่มีหน้าร้านหรือว่ามีอะไรน่ะ เพื่อนฝูงใน TikTok เยอะๆ เอาไปทำขายออนไลน์อ่ะ ขายได้ดีๆ แล้วก็มาบอกลุงจอนนะครับว่าสูตรเนี้ยมีคนชอบ ลุงจอนจะได้เอาไปกระจาย จะไม่ได้เก็บไว้ เพราะว่าลุงอายุเยอะแล้ว บ่เก็บไว้ดอก อยากให้ลูกหลานเอาไปทำมาหากิน มา บัดนี้บัดสิน นี่ว่า บัดนี้บัดสินย้อนแต่สูตรของลุงจอนนี่แหละ มันเนี่ย โอ้ย ดีใจคักว่าไป สร้างหลายคนเป็นดี ข่อยก็เป็นอยู่ดอกว่า แต่อันบ่หลาย หนี้บ่หลาย เพราะว่าเราทำมาหากินสุจริตเนาะ นี่ ความรู้เราก็แบ่งกันไปนะ จากเราไม่ต้องไปเรียนมหาลัย เราก็ยังมีคนเอามาแบ่งให้เราเนาะ โชคดีของพระเจ้าละข่อยให้ เพราะว่าผู้อื่นจะต้องไปเรียนหลายบาทนะเนี่ย ซื้อก็เนี่ย สูตรเนี่ยหลายบาทหลายตังค์อะ เนี่ยลุงให้ฟรีๆ เนี่ย เห็นแล้วครับเนี่ย อร่อยสุดๆ แล้วเนี่ย ไม่แข็งมาก ก็ไปผัดสุกจนแบบไก่แข็งนะ ไม่เอา นี่ โอ้ย ลืมไป สูตรมันต้องใส่อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยว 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 เอาไปเอามาก่อน นี่คือใส่ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็สำคัญอยู่ บางคนรู้ไหมว่ามันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง ถ้าไส้เรา มันจะไม่แฉะ มันเป็นเกล็ดขนมปัง ใส่ไปแล้วมันไม่แฉะ เออ นี่ใครบอกเจ้าบอ สูตรนี้เอาว่าใส่ต้องใส่แบบนี้ มันไม่แฉะ แล้วมันเสร็จจะนุ่ม เพราะว่าเราทำทิ้งไว้แล้ว มันจะไปดูดความชื้นเข้าไป ร่วน เวลาเราไปทำแปะกับแป้ง แป้งพาย แป้งพับอ่ะ มันก็จะไม่ใช่ใช่ไหม เพราะว่าแป้งพับแป้งพายมันก็จะไม่แฉะ มันก็จะขึ้นสวยเนาะ นะ คนให้เข้ากันแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเขาจะไปดูดความชื้นความอะไรออกให้มันเป็นร่วน ให้มันสวยงาม เฮ้ย ปึ๊บ ฝากเอาไปทำด้วย เอ้ย